หากูบอกท้ากูไม่ได้ยินเสียงมึงเลยนะ มึงเอ๋อหรือเปล่าเอ๋อหรือเปล่า
ก็เหี้ยแล้วกูคนด่ามึงคนแรกเลยควายมึงยังเอ๋อเลยสัตว์ด่ามึงไอ้เหี้ยมึงไปเสือก
เอ๋อหรือเปล่าไอ้เหี้ย เอ้ามึงจะวัดกับกูไหมล่ะ
โหลครับขอเสียงคนชอบมวยนักมวยไทยบางแสนนะครับพี่
ตอนนี้กูไอเนี่ยกูถ่ายรูปให้ดูว่ากรุงเทพไม่ได้น้ำท่วมอ่ะ
มึงจะวัดอะไรมึงไอ้เหี้ยจนเนี่ยควายตัวมึงจนอ่ะตัวมึงจนอ่ะ
กูให้ดูโล เอามึงเปิดกล้องเลยเปิดกล้องบอกอยู่ต่างประเทศบอกกรุงเทพน้ำท่วมถึงเข่าเปิดดิเปิดดิ
มึงมีอะไรวะ ก็กูบอกแล้วว่ากูอยู่ต่างประเทศสำหรับมึงไอ้เหี้ย
เปิดกล้อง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 อยู่ต่างประเทศล่ะ
เปิดกล้องเลยมึงเมื่อวานยังออกหนีอยู่เลย
คุย fake fake fake
เมื่อวานมันยังออกหนีอยู่เลย
คุยนั่นเพื่อนมึงอันนี้มึงกับกูไม่มีคนไหนยุ่งอ่ะอ้าว
เอออะไรเพื่อนมึงอะไรเพื่อนมึงอะไรมึงออกหนีกูไอ้โง่
เห็นว่าออกหนีเฉย ออกหนีแล้วเพื่อนมึงมาตามกูนะกับไอ้เหี้ยเอ็นแม็กอะข่าวปลด
เออก็เพื่อนกูไปตามว่ากูไม่ได้เป็นคนอะไรกับมึงไงเหี้ยก็มึงเสือกกับเพื่อนกูไงไอ้ควาย
เห็นปะก็มึงไม่กล้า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 มึงไม่เอาทรงอะมึงไม่เอาทรงไง
ไอ้กะโหลก ไอ้เหี้ยเพื่อนกูเขาวัดกับคนอื่นอยู่ไอ้เหี้ยนี่ก็ไปเสือกบอกให้เขาเปิดเขาเปิดเหี้ยพอโดนกูด่ากูถามว่าเอาเงี้ยมึงวัดกับกูไปสัตว์มึงก็ไม่กล้ามึงก็ไอ้กะโหลกไอ้กะโหลกไอ้กะโหลก
เออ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  อ้าวมึงจะวัดปะล่ะวันนี้มากูไม่ได้ยินเสียงอ้าววันนี้มึงเอากูไหมวันนี้เอากูไหม
มึงจนอ่ะมึงจนอ่ะใครจะวัดกับมึงอ่ะจน
วันนี้มึงเอากูไหม
ไอ้จนนี้
เอากับกูไหมเอากับกูไหม
บ้านมึงจนน่ะ
เห็นปะไอ้เหี้ยดูดิพูดอะไรก็จนจน
ก็บ้านมึงจนไหนเหี้ยไอ้เหี้ยเดียเตอร์ไอ้ดีเต้าลาวไอ้เหี้ยไอ้จน
มันจนเฉย ไอ้เหี้ยว่าเขาเฉยว่าตระกูลเขาเฉยมึงรู้เปล่า
ไอ้เหี้ยกูยังเห็นพวกไอ้เหี้ยข่าวปลดลงด่ามึงอยู่เลยพวกกะโหลกไอ้เหี้ย
ข่าวปลดลงด่าอะไร ฮะลงด่าอะไร
แล้วมีการโม้ให้น้องๆฟังด้วยโม้อย่างมั่นใจเฮ้ยไอ้เหี้ยกูด่าข่าวปลดกูด่าพ่อมึงตายโอ้โห
โมให้น้องๆฟังเฉย
โม้เฉยมึงภูมิใจเหี้ยของมึงไอ้
โมเฉยมึงไปดูคลิปป่ะอันนี้ทั้งว่าไม่ได้ดูจริงนะเขาดีกันแล้วครับไอ้ควาย
คอไอ้ควาย ไอ้เหี้ย
อะไรมึงอะไรมึงเขาดีกันแล้วทำไม
อะไรก็มึงโม้ให้น้องในห้องฟังเมื่อกี้เลยกูได้ยินเลยมึงบอกว่าเออกูเข้าไปด่าพวกข่าวปลดอะกูเข้าไปด่าพ่อมึงอะ
อ๋อ เขาดีกันแล้วครับน้องเอ็งดูคลิปจริงปะเนี่ย น้องเอ็งดูคลิปจริงปะเอ็งดูคลิปปะ
กะโหลก
เดี๋ยวมึง
ดู
กูจะดู
ได้พวก
คลิปจริงปะเนี่ย
ทำเหี้ยอะไรกูไม่รู้จักพวกมันไอ้
กูไปหรือเปล่า
ไอสัตว์คุยบอกกรุงเทพน้ำท่วมถึงเข่า
เหี้ย กูยังไม่รู้จักพวกขาปลดเลยควาย
เข่าพ่อมึงอะเข่าพ่อมึงอะไอ้ควาย
กูว่ากูดูคลิปเขาจริงไหมไอ้เหี้ยกูจะควรจะรู้จักมันหรอกไอ้ควาย
มึงไม่ต้องบอกหรอกบ้านมึงอยู่ซ่องไหนซอยไหนจะข้างนอกหรือข้างในกูได้หมด
นี่ LO รถมาเฉย ไอสัตว์แล้วนะกรุงเทพน้ำถึงเข่าจริงไหม
ก็อาจจะถึงข่าวมึงก็ได้ว่ามึงตัวเตี้ย
เนี่ยเมื่อกี้มึงไม่ได้พูดอย่างนี้
ก็มึงตัวเตี้ยไอ้เหี้ย
<laughs> ตัวเตี้ยเฉยกูเตะพ่อมึงคอหักอะ
มึงไม่เชื่อใครจะไปเชื่อมึงไอ้อ้วน
เผลอๆกูก็เตะมึงได้เนี่ยเผลอๆมึงแดกโปด้วยอะไรแบบนี้ด้วยไอ้เหี้ยกระดูกปอเนี่ย
มึงคิดว่ากูเชื่อมึงไหมเนี่ย มึงคิดว่ากูเชื่อมึงไหมเนี่ยมึงคิดว่ากูเชื่อมึงไหมเนี่ย
เออเรื่องของมึงอะเรื่องของมึงจะเชื่อไม่เชื่อเรื่องของมึง
จะมาเตะกูเรียกบัตรประชาชนไป110ได้ก่อน
โอ้ยเฮียกูเลิกเชื่อมึงตั้งแต่
<laughs>
ต่างประเทศมึงแล้วไอสัตว์เฟก
เออโคตรเฟกไอ้เหี้ย
ก็กูบอกแล้วว่ากูอยู่ต่างประเทศสลับเพื่อนมึง
โคตรเฟก เฟกเฟกเฟก
Winterfell Demo yeah
เข้าใจหลายอย่างเนี่ยกูพูดหลายรอบเลยเนี่ย
ไม่มึงอยู่ไอ้นี่ใช่ไหมล่ะ
Winterfell Demo yeah
ซิตี้ลาวอะซิตี้ลาว
Yeah พวกกู Winterfell Demo yeah
ก็กูบอกแล้วว่ากูอยู่ประเทศไทยแต่ที่กูบอกว่ากูอยู่ต่างประเทศเพราะว่ามึงอยู่เขมรไงไอ้โง่มึงไม่ เข้าใจ
มึงไม่
Yeah join
เรื่อง
ได้พูดงี้มึงไม่
my hand ว่ะ
ควายจริงเว้ย
ได้พูดงี้มึงไม่ได้พูดงี้
เอ้
มึงนี่มัน
ยเอ้ย
เฮียมึงไม่ได้พูดงี้สัตว์ไอเด็กเฮียมึงไม่ได้พูด
ควายจริงๆเลยเว้ยไอ้เหี้ยโคตรโง่เลยไอ้เหี้ย
เออ
งี้มึงไม่ได้พูดงี้ไอควายมึงเออเปล่า
เออ
อย่างโง่เลยมึงโง่ปะอ่ะกูจะพูดอีกครั้งหนึ่งให้มึงเข้าใจ
ก็มึงมันเอ๋ไง
มึงอะโง่เนี่ยเย็ดแม่มึงยิ่งพูด
นะกูอยู่ต่างประเทศสลับมึงโอเคไหม
มึงยิ่งพูดอะยิ่งเป็นตัวตลกกว่าเดิมเลย
ก็มึงโง่อ่ะก็มึงโง่อ่ะ
<laughs> เรื่องของมึงอะ ขอมิ้วไหมนะ
ไอ้ขี้แพ้เว้ยโอ้เมื่อวานก็อ่อนหนีไปดิก็มีไหม
ปรับเสียง 200 เฮียปรับเหลือแค่100ก็พอเฮีย เบื่อแล้วนั่งฉ่อยกับมันไอ้เฮียไปห้องอื่นเดี๋ยว
แล้วมันบอกจะมิ้วไมค์กูไอ้เหี้ยลดเสียงรูดเสียงลงเฉยเลยอ่ะมึงเอ๋อวะเนี่ย
ก็เสียงมึงเบาไงเฮีย
นะมึงเออปะเนี่ยกูถามมึงเนี่ย
ไม่คุยครับน้อง
ไอ้ต่างจังหวัดเฮ้ย
คือต่างจังหวัดเปิดกล้องดิ เดี๋ยวกูเปิดเดี๋ยวกูถือโทรศัพท์เปิดกล้องกูเดินออกไปข้างนอกเลยอ่ะเดี๋ยวกูแบนกล้องให้ดูหมดเลยเอาเปล่า
ไม่เปิด ไม่เปิด กูไม่เปิด งอกูถามมึงยังไม่กล้าเลย มึงยังออกหนีอยู่เลยอ่ะง่ายๆอ่ะไอ้เหี้ย
ฮะ วันนี้มึงกับกูไหมไม่ต้องเพื่อนมึงมึงกับกูดีกว่า
ก็มึงไม่กล้าอะไรเพื่อนมึงอะไรก็เมื่อวานกูเป็นคนท้ามึงเองมึงไม่เอาอ่ะไอ้กะโหลก
นะไม่กล้าเฉย มึงกับกูไหมตอนเนี้ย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 ตอนนี้ตอนนี้ตอนนี้
ไอ้เหี้ย
เอาไหมเอาไหม
ถ้ามึงว่ากับเพื่อนกูมึงก็สู้เพื่อนกูไม่ได้ไอ้เหี้ย
เอาไหมตอนนี้ตอนนี้เอ้าแล้วมึงวัดกับกูมึงสู้กูได้เปล่า
ตอนนี้อะไรมึงจะวัดอะไรของมึง